สวัสดีครับวันนี้พบกับผม บี Yontrakarn เช่นเคยวันนี้มาเตรียมความพร้อมรถ 862H ที่จะส่งลูกค้า เช้านี้เราจะดูกันที่ว่าเราจะไปส่งที่ไหนกัน ตัวนี้ 862 แขนยาว 2 อาทิตย์นี้เราส่งไป 4 คันแล้วนะครับ วันนี้ พนักงานใหญ่กำลังเทสช่าง กำลังดูแลความสะอาด ระบบให้เรียบร้อยแล้วก็ส่ง รถกัน เดี๋ยวลองตามไปดูว่าผมไปส่งที่ไหนนะครับ สวัสดีครับ นี่ขึ้นเทรลเลอร์เรียบร้อยครับ กำลังรอไปส่ง เดี๋ยวเราไปส่งด้วยกัน มาถึงแล้วครับ นี่ครับวันนี้เรามาส่งที่อยุธยาบางไทรมาอยู่ที่ท่าเรือ ขนาดบิ๊ก อีกหนึ่งท่าเรือของลูกค้าของเรา ก็คงยังไม่ได้ใช้งานครับวันนี้มาส่งไว้เฉยๆเป็นคันที่2เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนส่งมอบ ขอบคุณครับ